สี่ท่าป้องกันปัญหาปวดหลังจากโพรงกระดูกสันหลังส่วนล่างตีบแคบมีอะไรบ้างนะครับท่าแรกเลยนะฮะให้เราเพิ่มความยืดหยุ่นที่หลังส่วนล่างส่วนล่างของเราก่อนนะครับก็คือให้เรางอสะโพกงอเข่าขึ้นมาค้างไว้สิบวินะครับนะทำประมาณข้างละสักสิบครั้งนะฮะจะช่วยเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวหรือว่าความยืดหยุ่นให้กับหลังส่วนล่างของเรานะครับนะนะฮะท่าที่สองนะครับเป็นท่ายืนบ้างนะครับให้เรายืนแล้วเอียงตัวนะเพิ่มความยืดหยุ่นของหลังส่วนล่างในท่าเอียงตัวบ้างนะครับค้างไว้สิบวิเหมือนกันครับนะนะสิบวิอ่ะสลับข้างนะครับจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลังส่วนล่างของเรานะครับและอันที่สองเลยนะฮะคือเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัวนะครับให้เรานั่งนะครับเอนหลังนิดนึงนะครับยกขาขึ้นให้สูงกว่าระดับลำตัวเราจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยหน้าท้องเนี่ยเกร็งค่อนข้างเยอะเลยนะครับค้างไว้สิบวิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะสลับกันสองข้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับท่าที่สามครับไอ้ท่าที่สี่นะครับให้เรายกแขนขึ้นนะครับแต่จุดที่เราโฟกัสเนี่ยนะครับให้โฟกัสที่ลำตัวนะครับหรือว่าหน้าท้องนะครับให้มีการขยายท้องเข้าไปนะครับจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกลุ่มกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างได้นะครับนะเพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะห่างไกลจากภาวะโพรงกระดูกสันหลังส่วนล่างตีบแคบแล้วครับ